จัดให้เด้อสี่สี่ก็อันนั้น
อ่ามื้อนี้มาเบิ่งฟาร์มกบเนาะมื้อนี้
สี่ก็
ฟาร์มกบสะหวันนะเขต
แม่น แม่นสี่ก็สิบเมตร สิบแปดเซน จ้า จ้า จ้ามีใจมันต้องที่เขาไปเอาซื้อ ซื้อเครื่องก่อน ไปจับตัวใหญ่ให้น้ำเลยอย่าเลือกเอาแต่ตัวน้อยหลาย
อืม ใครอยากได้ลูกกบเนาะติดต่อได้ทางนี้เนาะตัวละพันกีบ ตัวใหญ่เติบเลยเนาะตัวห้าร้อยเพิ่นก็มีอยู่ พ่อแม่พันธุ์เพิ่นก็ขายคือกันเนาะ
ป้าจะไปกับจับจับกบอยู่ไหนาดิเนาะ จำง่ายนะ
ลงมาซื้อได้นะอยู่สะหวันนะเขตเนาะ หอมบัวสวรรค์ตัวใหม่เนาะ หอมโรงเรียนอนุบาลนี่ เห็นผู้เสื้อสีส้มนี่แม่นโลดนะฟาร์มกบ เจ้าของฟาร์มเนาะ พ่อแม่พันธุ์ก็มี พ่อพันธุ์ตัวนี้เนาะ พ่อพันธุ์ก็ตัวใหญ่ แม่พันธุ์ก็ให้ใหญ่เนาะ ไข่กำลังแก่เนาะ <coughs> พร้อมขยายพันธุ์เลยนี่